รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันเนี่ยน้ำมันบ้านเราก็แพงขึ้นไปทุกวันทุกวันนะครับ ผมว่านี่แหละคือปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ค่าครองชีพของบ้านเราเนี่ยแพงขึ้นไปด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศของเราเนี่ยยังนำเข้าน้ำมันจากต่างประเทศกันอยู่นะครับ คงจะดีไม่น้อยใช่ไหมครับถ้าหากเราเนี่ยสามารถผลิตพลังงานทดแทนเองได้ทุกครัวเรือน
อันดับแรกนะครับผมจะถามลุงว่าปัจจุบันนี้ลุงประกอบอาชีพอะไรครับ อาชีพช่างครับ ลุงประกอบอาชีพได้ระยะเวลากี่ปีแล้วครับ 20 ปีแล้วครับ ก่อนที่ลุงจะมาทำ น้ำมันจากน้ำมันเชื้อเพลิงจากถุงพลาสติกลุงมีวิธีคิดหรือกระบวนการคิดยังไงครับ
เมื่อก่อนลุงก็เอาไป ทิ้งขว้างแล้วก็เอาไปเผาพอดีทางการไม่ให้เผา พอดีอาจารย์มหาลัยราชภัฏลำปางมาเที่ยวบ้านลุงก็เห็น ลุงเผาก็เลยว่าคิดจะมาทำกระบวนการ
งั้นเดี๋ยวผมจะขอลุงพาไปดูเครื่องเผาหรือว่าเครื่องทำน้ำมันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขั้นตอนนี้เราไปดูวิธีการกระบวนการล้าง
หาเห็นหนังหาเห็น อายเขา
อันนี้นะครับหลังจากเราล้างเราก็นำไปตากให้แห้งนะครับ
ที่เขาใส่พลาสติกเพื่อทำการเผานะครับ
หลังจากที่เรานำถุงพลาสติกเข้าไปในเตาเผาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิด ไว้ดังเดิมแล้วก็ปิดให้แน่นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผา โดยเราจะใช้ฟืนเผานะครับ เดี๋ยวในกระบวนการต่อไปครับ หลังจากที่เรานำถุงพลาสติกเข้าในเตาเผาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำตรงเนี้ยเพื่อให้ เวลาแก๊ส ไหลมาปุ๊บมาเจอกับน้ำ น้ำก็จะดักจับแก๊สไม่ให้ ไหลย้อนกลับไปเพื่อเมื่อเวลาเราเติมนะคะเราก็จะเปิดตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณครึ่งถังครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะเข้าสู่กระบวนการเผาก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการเผาเราอันดับแรกเลยเราต้องใช้แก๊สมาต่อเข้ากับตัวเผา ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าจากเศษถุงพลาสติกในกระบวนการประกอบอาชีพในการเพาะเห็ดของคุณลุงซึ่งจะมีมากหลังจากเพาะเห็ดเสร็จแล้ว จะทำให้เป็นน้ำมันได้ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณลุงประพันธ์ชัยเรืองเดชผู้ให้ข้อมูลในด้านกระบวนการการผลิตน้ำมันจากถุงพลาสติกมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวพริกาอุดเวียงนะคะ ชื่อเล่นชื่อข้าวแป้งค่ะ
ครับผมนายพานุวิทย์โพไทยี่นะครับชื่อเล่นชื่อปายครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวดีชัยวงศ์ชื่อเล่นชื่อนุ้ยค่ะ
ครับ ผมชื่อนายณัฐวุฒิวงศ์จันตาครับ ชื่อเล่นชื่อกล้าครับ
ครับผมนายจิรายุบุญอินทร์ชื่อเล่นชื่อเบสครับ
ค่ะ พวกเรากลุ่ม
We are
Success
ครับ
ก็หวังว่าสื่อที่พวกผมทำจะได้รับการพิจารณาจากทุกท่านที่ได้รับชมด้วยนะครับผมครับ
ขอบคุณครับ